ดิฉันมีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ รู้สึกมีพลังในการถ่ายทอดความรู้ และทักษะที่จำเป็นให้กับเด็กๆที่นี่ ดีใจได้เห็นพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียน ได้เห็นถึงความสำเร็จ ความก้าวหน้าของนักเรียนจากการจัดการเรียนการสอน ที่คนเป็นครูได้อบรมบ่มเพาะต้นกล้าความรู้ ได้ถ่ายทอดทั้งความรู้ด้านวิชาการ ทักษะการทำงาน การดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่น ๆ ในสังคม พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นส่งเสริม และปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการดำเนินชีวิตด้วยหลักความพอดี เป็นบุคคลที่มีความรู้ควบคู่คุณธรรม และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ พร้อมทั้งศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตนเองอย่างมีคุณภาพในสังคมต่อไป เรียนท่านคณะกรรมการที่ประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาวอรุโณทัย แก่นมี ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านโนนกาหลง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ซึ่งดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านบริบทของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านโนนกาหลง เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านโนนกาหลง ตำบลโนนกาหลง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 185 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน พื้นที่ตั้งโรงเรียนอยู่ห่างจากตัวอำเภอ 35 กิโลเมตร ดังนั้นผู้ปกครองส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนในโรงเรียนในหมู่บ้าน จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โรงเรียนมีนักเรียนจำนวนค่อนข้างเยอะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไป จึงไม่ได้เห็นความสำคัญของการเรียนของบุตรหลานมากเท่าที่ควร สำหรับปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ดิฉันเห็นว่าภาษาไทยเป็นพื้นฐานของการเรียน และวิชาอื่น ๆ อาจจะกล่าวได้ว่า วิชาภาษาไทยเป็นหัวใจเป็นบันไดขั้นแรกของการเรียนในทุกวิชาเลยก็ว่าได้ เพราะวิชาอื่น ๆ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ การอ่าน การเขียนแผนผัง แผนภูมิ และการอ่านโจทย์คณิตศาสตร์ เพื่อแก้ปัญหาและตีความ วิชาวิทยาศาสตร์ การสื่อสารความหมาย ความรู้ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จะเห็นได้ว่าการเรียนรู้ในทุกวิชาล้วนต้องใช้ทักษะการอ่านและการเขียน ซึ่งเป็นทักษะที่เป็นพื้นฐานที่นักเรียนจะได้รับการเรียนรู้ ฝึกฝน และพัฒนาในวิชาภาษาไทย หากนักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทยที่ดี จะทำให้สามารถเรียนรู้ในวิชาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการทดสอบความสามารถในการอ่านและการเขียนทางภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 16 คน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถอ่านและเขียนคำในมาตราตัวสะกดแม่กงได้ ทำให้การเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย และวิชาอื่นๆ เกิดปัญหา เรียนรู้วิชาอื่นได้ช้า วิชาภาษาไทย ส่วนใหญ่จะเน้นการบรรยาย ทำให้นักเรียนไม่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่าย อีกทั้งผู้เรียนยังไม่เข้าใจเนื้อหาของเรื่องที่เรียนเท่าที่ควร ดิฉันจึงได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หาวิธีการแก้ไขปัญหา รวมทั้งวางแผนกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ตรงกับตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ตลอดจนเทคนิค วิธีการสอนที่สอดคล้องกับระดับปฏิบัติที่คาดหวังตามวิทยาฐานะที่ขอรับการประเมิน แผนการจัดการเรียนรู้ 1 ชั่วโมง เรื่องมาตราแม่กงน่ารู้ โดยจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมปฏิบัติแบบกลุ่มการเรียนรู้ การใช้คำถามกระตุ้นความคิด โดยกิจกรรมกลุ่มที่หลากหลาย กระตุ้นความสนใจของนักเรียนผ่านกิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อความกระตือรือร้นในการใช้สื่อการเรียนรู้ เทคโนโลยีที่สามารถเข้าถึงนักเรียนได้ง่าย โดยขั้นที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ดิฉันจะใช้บัตรคำเพื่อกระตุ้นความรู้เดิมของผู้เรียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกด โดยใช้บัตรคำได้แก่คำว่า นา กับคำว่านาง ติดบนกระดานครั้งละสองคำ ครูให้นักเรียนฝึกอ่านและสังเกตความแตกต่างของทั้งสองคำนี้ โดยใช้คำถามกระตุ้นความอยากรู้ในเนื้อหาที่จะเรียนต่อไปว่า นักเรียนคิดว่าคำสองคำนี้แตกต่างกันอย่างไร จากนั้นคุณครูก็ให้นักเรียนอ่านสะกดคำพร้อมกัน จากนั้นครูนำเสนอเกมปริศนาคำทายแม่กงให้นักเรียนเล่นโดยใครยกมือก่อน และตอบถูกคนนั้นคือผู้ชนะ โดยให้เพื่อนในห้องช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นครูพานักเรียนอ่านคำเฉลยพร้อมกัน ขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูเปิดเรื่องกลางป่าใหญ่ จากโปรแกรม PowerPoint จากนั้นครูอ่านเรื่องกลางป่าใหญ่ให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบ แล้วให้นักเรียนทุกคนอ่านตามจนคล่องประมาณ 3 ถึง 4 รอบ ครูและนักเรียนร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง ครูให้นักเรียนสังเกตคำจากเนื้อเรื่อง 4-5 คำ คำว่าช้าง ลิง ยุง แกง กาง ให้นักเรียนสังเกตคำแล้วอ่านออกเสียง แจกลูกคำตามครู ครูและนักเรียนร่วมกันสังเกต และวิเคราะห์คำ ซึ่งทุกคำมีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน จัดเป็นคำในมาตราตัวสะกดแม่กง ครูนำเสนอคำมาตราแม่กงให้นักเรียนฝึกอ่าน โดยครูขออาสาสมัครนักเรียนนำเพื่อนๆในห้องฝึกอ่านแล้วสะกดคำพร้อมกัน จนเกิดความเข้าใจ ครูให้นักเรียนเล่นเกมบิงโกแม่กง โดยครูติดแผนภาพวิธีการเล่นเกมบิงโกไว้บนกระดาน แล้วอธิบายวิธีการเล่นเกมบิงโกมาตราแม่กง ให้นักเรียนฟังพร้อมกับสาธิตวิธีการเล่นเกมบิงโก จากนั้นครูแจกแผงบิงโกให้ผู้เล่นคนละ1แผง และครูแจกเบี้ยให้คนละ 20 เบี้ย ครูสุ่มคำโดยใช้โปรแกรมจากคอมพิวเตอร์ เมื่อสุ่มได้คำใดให้ผู้เล่นทุกคนอ่านสะกดคำพร้อมกัน เมื่ออธิบายวิธีการเล่นเกมเสร็จแล้ว ครูแจกแผงบิงโกให้นักเรียนคนละ1แผง และเริ่มเล่นเกมตามวิธี เมื่อได้ผู้ชนะแล้วมอบรางวัลให้ท้ายคาบ แบ่งกลุ่มนักเรียนกลุ่มละ 4-5 คน จากนั้นแจกเกมจิ๊กซอว์ผสมคำแม่กงให้กลุ่มละ1แผ่น แต่ละกลุ่มช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ กลุ่มใดต่อเสร็จก่อน กลุ่มนั้นคือผู้ชนะ จากนั้นให้กลุ่มที่ชนะออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน โดยที่ให้นักเรียนเลือกคำจากจิ๊กซอว์มา1คำ แล้วพาเพื่อนๆอ่าน สะกดคำ กลุ่มละ 2-3 คำ ครูให้นักเรียนทำใบงานที่ 1 เรื่องมาตราแม่กงน่ารู้ แล้วนำส่งในชั่วโมงเพื่อเฉลยคำตอบ ครูและนักเรียนร่วมกันเฉลยใบงานที่ 1 โดยครูสุ่มนักเรียนออกมาเขียนคำบนกระดาน เพื่อเฉลยคำตอบหน้าชั้นเรียน หลังจากที่ตัวแทนนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ให้เพื่อนทุกคนอ่านสะกดคำพร้อมกัน นักเรียนร่วมกันทำแบบทดสอบหลังเรียน เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กงจำนวน 5 ข้อ จากโปรแกรม PowerPoint จากนั้นเฉลยพร้อมกันในชั้นเรียนเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ขั้นสรุปความรู้ ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้ดังนี้ คำที่มีงองูสะกดทุกคำจัดเป็นคำในมาตราแม่กง ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน คนละ1ตัวอย่าง ก่อนหมดชั่วโมง ครูฝากให้นักเรียนทบทวนเรื่องที่เรียนในวันนี้ การเรียนรู้จากกิจกรรมในครั้งนี้จะทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กงมากขึ้น ซึ่งจะเกิดความรู้ที่คงทน สามารถต่อยอดไปมาตราตัวสะกดแม่อื่นๆได้ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมประเมินการสอนของดิฉันในครั้งนี้ และดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากที่ได้สื่อสารให้ท่านคณะกรรมการ ได้เห็นถึงกระบวนการพัฒนานักเรียน และได้เรียนรู้ได้เข้าใจบริบทในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียน ก่อนที่จะไปประเมินการสอนของดิฉันต่อไป ขอขอบคุณค่ะ